สวัสดีคุณผู้ชมสำนักข่าว The Reporter นะคะ วันนี้ The Reporter มาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มาตามติดกรณีของคุณดำอ่อนเมืองนะคะ ซึ่งเป็นนักปกป้องสิทธิด้านที่ดินจากชุมชนสันติพัฒนา ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกชุมชนของสหพันธ์เกษตรกรภาคใต้นะคะ ก็คุณลุงดำอ่อนเมืองเนี่ยนะคะ ก็ถูกลอบสังหารค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ และวันนี้ค่ะก็เป็นวันที่ศาลนัดพร้อมนะคะ เพื่อที่จะทำการสืบพยานหลักฐานต่างๆนะคะ ในการที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณสมพรฉิมเรืองค่ะ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาค่ะสำหรับคดีดังกล่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาค่ะ โดยผู้ต้องหาคือคุณสมพรฉิมเรืองนะคะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับบริษัทน้ำมันปาล์มนะคะ แล้วก็มีประเด็นพิพาทกับชาวบ้านชุมชนสันติพัฒนาค่ะ ได้ยิงปืนใส่นายดำอ่อนเมืองค่ะ ในขณะที่นอนเฝ้าเวรยามอยู่หน้าทางเข้าชุมชนสันติพัฒนาค่ะ แต่ว่าคุณลุงดำเนี่ยก็สามารถหลบวิถีกระสุนปืนดังกล่าวได้นะคะ ก็ จนนำมาสู่การแจ้งความดำเนินคดีกับคุณสมพรในครั้งนี้ค่ะ เอ่อ ก็เนี่ยค่ะ ก็มีชาวบ้านจากชุมชนสันติพัฒนาค่ะ มาเตรียมให้กำลังใจนะคะ
เออถ่ายถ่ายทำข่าวไม่ได้บริเวณศาลละ ถ้าถ่ายต้องขออนุญาตก่อน
ก็คือทำทำข่าวไม่ได้ใช่ไหมคะ
ต้องขออนุญาตหัวหน้าศาลก่อนครับ
อ่า ก็คือว่าตอนนี้นะคะ น่าจะมีปัญหากรณีที่เจ้าหน้าที่ค่ะ
เขียนไปขออนุญาตก่อน
ห้ามไม่ให้เอ่อทำข่าวในศาลนะคะคุณผู้ชม ก็คือ
หยุดก่อนนะครับ
ก็คือไม่ไม่ให้ทำการไลฟ์สดในครั้งนี้นะคะ
หยุดก่อนนะครับ
ก็คือขั้นเดี๋ยวนะคะ ขั้นตอนในการที่จะทำข่าวก็คือ
ต้องเขียนเขียนหนังสือขออนุญาตหัวหน้าศาลก่อน
อ่าฮะ ค่ะแล้วก็
ผู้สั่งนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มันอยู่นอกอาคารมันมันไม่ได้หรอกค่ะ
ในบริเวณศาลนะเข้ามาในรั้วศาลและบริเวณศาลทั้งหมดนะครับ
อ่าโอเคค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็คือว่าไม่สามารถที่จะทำการไลฟ์สดภายในบริเวณศาลได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเอาอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าถึงชุมชนสันติพัฒนาค่ะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะคุยกับคุณลุงดำอ่อนเมืองอีกรอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเตรียมเข้าไปในชุมชนอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะคุยรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าคดีดังกล่าวเป็นยังไงนะคะ ก็ตามหลักแล้วก็คือว่าเจ้าหน้าที่จากศาลก็ไม่อนุญาตให้เราถ่ายทอดสดข่าวค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมมากค่ะ